ต่อมาก็เรื่องขอโทษหรือบางทีก็ขออนุญาต
ค่ะ
อังกฤษก็แยกกันหน่อย มี sorry ไว้ขอโทษจริง ๆ กับ excuse me ที่ใช้เรียกขอทางหรือขัดจังหวะแบบสุภาพ
อืมอืม
ส่วนจีนนี่น่าสนใจครับ มี对不起对不起 อันนี้คือยอมรับผิดแบบตรง
ใช่ค่ะ อันเนี้ยค่อนข้างชัดเจนว่าทำผิดไป
ๆ แต่ก็มีอีกคำที่ใช้บ่อยมากคือ不好意思
不好意思 不好意思นี่ใช้บ่อยจริงค่ะ มันจะนุ่มนวลกว่าเหมือนเกรงใจ รบกวนนิดหน่อยอะไรแบบนั้น ใช้ได้ตั้งแต่ขอทาง เกริ่นนำหรือขอโทษเรื่องเล็กๆ น้อยๆอะค่ะ แล้วก็ญี่ปุ่นนี่ก็มีโกเมนนาไซสำหรับขอโทษเมื่อรู้สึกผิดจริง ๆ กับอีกคำคือซุมิมาเซงซุมิมาเซง
すみませんนี้ได้ยินบ่อยมาก
ใช่ค่ะ คำนี้สารพัดประโยชน์มากจริง ๆ ใช้ได้ทั้งขอโทษแบบเล็กน้อยๆนะคะ ขออนุญาตก็ได้ หรือแม้แต่เรียกพนักงานเสิร์ฟในร้านอาหารก็ใช้ซุมิมาเซ็งค่ะ ต่างจากโกเมนนาไซที่ความหมายจะหนักกว่า ชัดเจนว่ารู้สึกผิด ส่วนภาษาจีนที่บอกว่า不好意思มันนุ่มกว่า对不起เนี่ย ก็เหมือนสะท้อนวัฒนธรรมที่เขาให้ความสำคัญกับการรักษาหน้า ความสัมพันธ์ที่ราบรื่นนะคะ ไม่อยากให้ดูแรงเกินไป
อืม เข้าใจเลยครับ